สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ก็พาเข้าสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆเนาะเห็นเพื่อนทางบ้านถามพี่มาว่าเออเราจะตัดแต่ง ต้นชะอมเนี่ยเราจะควรตัด ในเดือนไหนดีเนาะพี่ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆ ด้วยคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่ก็เข้าสวนตัดชะอมเหมือนเดิมละจ้าเพื่อนๆ วันหยุดเนาะ ก็เลยอยู่ในสวนเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยจ้ะ ต้นชะอมหรือยอดชะอมนะคะเป็นพืชที่เราปลูกแค่ครั้งเดียวเขาก็สามารถอยู่กับเราได้ สี่ห้าสิบปีเลยถ้าเรา ไม่ไม่ขุดทิ้งหรือว่าเขาไม่เน่าเสียเกิดจากเชื้อรา กินรากนะคะ นี่ค่ะอายุเขาจะยืนยาวมากแล้วก็ เป็นเกษตรที่ยั่งยืน นะคะทีนี้ต้นชะอมอะทำยังไงถึงจะอยู่กับเราได้เป็นนานๆเราก็ต้องดูแลเขาก็คือหนึ่งปีถ้าเราไม่ปลูกใหม่เนาะ การปลูกชะอมเราไม่ต้องปลูกใหม่เหมือนที่พี่บอกคือ สี่ห้าสิบ ปีเขาก็อยู่กับเราได้นะคะเป็นเกษตรเป็นพืชที่ยั่งยืน แต่วิธีการที่เขาจะให้เขาออกยอดเยอะๆนะคะแล้วก็มีผลผลิตดีๆก็คือเพื่อนๆต้องตัดแต่งสาว นะคะ เราก็ มีหลายๆคนที่ถามพี่ว่าเราควรตัดแต่งสาวเดือนอะไรดีพี่ พี่ก็แนะนำนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เราจะตัดเดือนไหนก็ได้แล้วแต่เรามันมี ไม่มีผลอะไรนะคะการตัดแต่งสาวเนี่ยมันทำให้ ทำให้ออกยอดดีเช้านี้เราตัดมาแล้วค่ะตรงนี้ก็จะเหลือตรงนี้นะคะ ตัดเดือนไหนก็ได้นะคะการแต่งสาวชะอมเนี่ยแต่ที่พี่แนะนำว่าให้ตัดช่วงเดือนตุลาเนี่ย ก็เพราะว่า ช่วงเดือนตุลาพอพ้นจากเดือนตุลาเนี่ยมันก็เข้าสู่ฤดูหนาวเนาะเพื่อนๆปลายปลายฝนต้นหนาวที่เขาบอกใช่ไหม นะคะ พอชะอมเนี่ยมันโดนลม ชะอมเนี่ยเป็นพืชที่ไม่ชอบลมแล้วก็ไม่ชอบอากาศเย็นการ การหดตัวเขาจะช้าเนาะทีนี้เราก็ต้องมา ตัดแต่งสาวเขาเรียกตัดแต่งสาวนะคะไม่ใช่ตัดแต่งกิ่งนะเพื่อนๆเอ่อความหมายเนี่ยมันคล้ายๆกัน แต่การแต่งสาวเนี่ย ก็คือ ถ้าสวนที่บ้านพี่เนี่ย ก็คือแต่งถึงโคนเลยค่ะแต่งถึงโคนเลยเพื่อให้การแตกกิ่งของเขาออกมาเนี่ย คือมันอ่อน คือมันเป็นสาวใหม่อะเนาะเพื่อนๆการแต่งยอดมันจะดียอดใหญ่ด้วย แต่ถ้าเราไม่ตัดถึงโคนเราตัดแค่ช่วงเอวหรืออะไรเนี่ยการแต่งยอดของเขาแป๊บเดียวอะต้นมันแก่อยู่ไงเพื่อนๆเราไม่ได้แต่งถึงโคนแล้วต้นมันแก่มันก็จะการแตกยอดมันก็ไม่ดี นะคะเนี่ย ส่วนที่บ้านพี่จะ ตัดแต่งสาวปีละครั้งนะคะแล้วก็ เวลาที่เขาตัดยอดเนี่ยเขาก็จะ ตัดไปแต่งไป นะ มันมันก็จะเสมออยู่ช่วงหัวเข่าเลยเพื่อนๆหนึ่งปีมันก็จะเสมออยู่ช่วงหัวเข่าแต่ถามว่าถ้าช่วงหัวเข่าเนี้ย ตามระดับเนี้ย แล้วช่วงเดือนตุลาที่บ้านพี่แต่งไหมแต่งนะคะเพื่อนๆ ก็ยังต้องแต่งเหมือนเดิมถ้าเราไม่แต่งนะมันเป็นพืชที่แบบว่าต้องแต่งสาวมันอะแต่มันก็ออกยอดนะถ้าเราไม่แต่งมันก็ออกยอดแต่ยอดมันไม่ดีพี่ก็แต่งเหมือนเดิมนะต้นต่ำขนาดนี้เราก็แต่งเหมือนเดิม ตัดถึงโคนเลยค่ะแล้วมันก็จะออกมาดี เนาะ ช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยชม จะไม่ค่อยออกสวนอื่นจะไม่ค่อยมี ที่พี่แนะนำก็เพราะว่าตลาดมีความต้องการสูงมาก แล้วราคาจะดีมากเพื่อนๆพี่ก็เลยแนะนำ ในช่วงเดือนตุลา พอเราแต่งสาวแล้วเนี่ยเราก็ต้อง อให้ปุ๋ยคอก นะคะแล้วก็ปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำเขา ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาเราก็จะ ให้น้ำช่วงกลางวันอะ ถ้ามีลมหนาวเพื่อนๆให้น้ำช่วงกลางวันเลยดีอย่าไปให้แต่เช้าหรือเย็นมันไม่ มันการแตกยอดมัน พืชมันหนาวอยู่แล้วไงมันไปโดนน้ำมันก็จะหดตัวเพราะชะอมเนี่ยพี่บอกทุกครั้งเลยมันชอบอากาศร้อนแล้วก็น้ำนี่ค่ะก็จะตัดไปแต่งไป ตัดแต่งไปด้วย เรื่อยๆเลยเนาะ เพราะว่ากระชะอมเนี่ยมันเป็นพืชที่ ดูแลไม่ยากค่ะ แล้ว มันมีหญ้าเนี่ย เราก็จะปราบหญ้ามันถึงถ้ามันมีหญ้าขึ้นมามันก็สามารถอยู่กับหญ้าได้ยอดมันก็ออกไปเรื่อย เพื่อนๆก็ลองทำเหมือนที่สวนพี่ๆทำเนาะ นะคะ ฮอร์โมน หรือปุ๋ยที่เราใส่มันก็มีส่วนในการ เร่งยอดด้วยนะเพื่อนๆนะคะ แต่ถ้าเราจะปลูกไว้กิน ปลูกไว้กินเนี่ยเราก็ไม่ต้อง อืมใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้นะเพื่อนๆใส่ปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะหรือเรามีของในครัวเรือนที่เราเหลือใช้พวกเศษอาหารพวกใบไม้พวกผลไม้ใบเปลือกผลไม้อะไรเงี้ยเราก็มาขุดนะให้ฝังดีหน่อยเพราะการย่อยสลายมันจะเร็ว นะคะถ้าเราปลูกไว้กินแล้วก็เอาน้ำซาวข้าวที่พี่บอกเนี่ยค่ะหมักไว้แล้วก็ฉีดเขาลด อ่ะมันแมลงหนอนเนาะ เพื่อนๆก็ลองทำเหมือนที่พี่บอกดูเพื่อนๆจะสะดวกหรือเวลาไหนถ้าเกิดว่าเอ้ยเราอยากตัดแต่งช่วงหน้าฝนได้ไหมได้ก็ได้นะคะไม่ไม่มีผลอะไรมันทำให้การแตกยอดดีด้วยค่ะซ้ำไปแต่ที่พี่บอกว่าการตัดแต่งกิ่งกับแต่งสาว ความหมายเหมือนกันแตกต่างกันก็คือแต่งตัดแต่งกิ่งเนี่ยเห็นไหมถ้าตัดไปเรื่อยแต่งไปเรื่อยเนี่ยค่ะเขาเรียกการแตกตัดแต่งกิ่ง เนี่ยแล้วสองวันมันก็จะแตกอีกแต่ถ้าแต่งสาวเนี่ยก็คือต่ำต่ำถึงพื้นเลยของพี่จะทำต่ำถึงพื้นเลยนะเพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหม เนี่ย ช่วงโคนเราจะตัดตรงนี้เลย เพราะถ้าเราไม่ตัดชะอมนะมันมันจะ มันจะเป็น เขาเรียกมันคล้ายๆมันผุอะโดยตามธรรมชาติของมัน เราก็เลยจะต้องแต่งสาวให้เขา มีลำต้นที่ แข็งแรงเนี่ยแล้วก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมเราก็จะตัดแต่งไปเรื่อยตัด มันก็จะออกไปเรื่อยเนี่ยค่ะเขาเรียกตัดแต่ถ้าแต่งสาวก็คือแต่งถึงโคน มันเป็นการเร่งการ แตกยอด เนาะ การตัดชะอมก็ ตัดแต่เช้าเลยวันนี้ ชะอมเป็นพืชที่ต้องตัดตอนเช้า ถ้าเลือกเวลาไม่ได้นะ ตัดช่วงเย็นแล้วก็ไปดู คลิปที่พี่ทำเนาะการ ดูแลให้มันสดใหม่ เหมือนถ้าเรายังไม่ได้ส่งลูกค้าเราจะดูแลไงให้มันสดใหม่ไปดูคลิปพี่เนาะมีมีมีคลิปที่แนะนำ ทุกคลิปนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่ค้าก็สั่ง เราก็เร่งการตัดยอด ในอันนี้คือสายละ ตะวันขึ้นละขึ้นโด่งเลยวันนี้
ชุดสองเรามาตัดเช้านี่ก็ตัดไปแล้ว
ชุดอ๋อเดี๋ยวพี่พาไปดูที่เราตัด เสร็จไปแล้วถังหนึ่งเนาะ
ตัดไปถังแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ค่ะเพื่อนๆที่เราตัดเสร็จแล้วถังหนึ่งเนาะเพื่อนๆเห็นไหมคะช่วงตอนนี้แรงมากเพื่อนๆแล้วก็ไม่ค่อยมีน้ำน้ำของแห้งเลย นี่ค่ะแต่ชะอมของเรานี่ยอด เขียวสดเลยมีเพื่อนๆทางบ้านถามพี่ด้วยนะว่าพี่ทำไมตัดชะอมแล้วไม่มีเหี่ยวเลย เออเราตัดแต่เช้าเลยนะคะเพื่อนๆชะอมเนี่ยเดี๋ยวจะไปตัดแดดร้อนเนาะ ตัดแต่เช้าเลยค่ะแล้วเราก็ เอาน้ำส้มสายชูใส่น้ำสักหน่อยนึงแล้วเราก็ชุบแล้วเราก็มาวางก็ได้เนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนรอการส่ง รอการส่งแล้วก็ทิ้งระยะไว้นานกลัวมันเหี่ยวก็ทำเหมือนพี่ แต่อย่าวางทับกันอย่างนี้นะเพื่อนๆอันนี้พี่วางทับได้เพราะเดี๋ยวพี่จะไปส่งแม่ค้าละเราตัดเสร็จเราส่งเลยแต่ถ้าเพื่อนๆรอการส่งห้ามวางทับอย่างนี้แล้วห้ามใส่ถุงพลาสติกนะ ชะอมเป็นพืชที่ มันมันร้อนไม่ได้เนี่ย วางอย่างเงี้ยแล้วถ้ามัดแล้วเดี๋ยวสักพักเนี่ยมันจะร้อนระอุใบมันจะร่วงนะคะถ้ารอการส่งก็ทำเหมือนที่พี่บอกคือต้องขยายขยายออกแล้วก็ชุบชุบน้ำแล้วก็ขยายขยายออกไว้นะคะแล้วก็ผ้าคลุม ใส่ตะกร้าผ้าคลุมอย่าใส่ถุงพลาสติกแล้วมัดปากนะใบม่วงร่วงหมดนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้พี่ก็กราบขอบคุณมากที่ชมคลิปนะคะพี่ก็คิดว่ามันคงจะมีความรู้เนาะสำหรับคนที่จะนำไปใช้เป็นเกษตรที่เอาไว้ มีชีพในครัวเรือนเล็กๆน้อยๆเนาะนะคะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปที่ให้ความรู้อะไรแล้วพี่จะลงอีกกราบขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า